กับสวัสดีครับคุณยาย270 สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ คุณยาย 270สวัสดีค่ะ
ับ ครับท่านผู้ชมเนาะ คุณยายฝันดีครับท่านผู้ชม วัง3-4มื้อที่ผ่านมาครับ FC คุณยายฝันเห็นผีมาเคาะกรงหัวครับ พ่อเคาะอยู่ประตูครับท่านผู้ชมเนาะบอกเลข3ตัวครับ มื้อนี้ก็เลยมาสอบถามคุณยายอีกว่าเอาเลขไปเสี่ยงมาหรือยังครับ3ตัวที่ผีออกมาจากวัดนี่มาบอกครับท่านผู้ชมงวดวันที่16กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ คุณยายฝันใหม่อยู่บ่ครับ
ยาย ยายเลาว่าย้านเข้าสามตัวอยู่เด้อเลา
ย่านเข้า3ตัวเลยบ่ครับนี่
อือเลาว่า
ยายของเอาเลขไปเสี่ยงบ่ครับ
ไปเสี่ยงฝันว่าเขาเอาของมาให้ว่าซั้น
ป๊าดโต เอาสิ่งเอาของมาให้หลายอย่าง
อืม
ครับผม เอาไปเสี่ยงแล้วก็
ซื้อ ซื้อโลดเลาว่า
ครับ ซื้อเอาเลย
คันเลาว่าจั่งซี้มันออกของเลาอีหลีเดะ
อิหยังก่อครับคุณยาย
คันเลาว่าจั่งซี้ซื้อเลยเลาว่าจั่งซี้ มันถูกอีออกอีหลี
คันถามว่าแนวนี้ออกอีหลีเลยเนาะครับเนาะ
อืม
ครับผม
ซื้อโลดเลาว่า
ครับ
คันข้อยมีเงินข้อยสิซื้อหลาย
ครับผม
เลขตัวนี้เลาว่า
อืม อัน มีผีมาบอกอีกอยู่บ่ครับนี่คุณยาย
บ่บ่
บ่มาบอก
บ่มา ผีพ่อก็บ่เห็น หลานก็บ่เห็น บ่เห็นมาเลย
ขอโทษขออภัยครับเสียงรถผีพ่อก็บ่เห็น
อืมบ่
ผีหลานชายก็บ่เห็น
บ่เห็น
ผีอยู่วัดนี่มาเกาะกงหัวมาบอกก็บอกเทื่อเดียวเลย
เทื่อเดียวเลย
ครับผม เพิ่นบอกเลข3ตัวครับ FC เนาะ มาทาย FC เข้ามาเบิ่งใหม่ครับเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิถามคุณยายว่าเพิ่นมาบอกตัวไหนครับคุณยาย3ตัว
นี่ล่ะ518นี่ล่ะ
518ครับ มาบอก5 518
518แล้วก็ยายของก็เอาไปเสี่ยงก็ฝันดี
ก็ฝันดีอยู่
ครับ
ค่ะ
ย้านเข้าเทิงสามตัวอยู่เลาว่า
ครับ ใจของเพิ่นเสียงเลขแม่นเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ
เพิ่นน่ะ
สองตัวเหรอครับคุณยาย
สองตัวบ่ได้
สองตัวบ่ได้เนาะครับเนาะ
บ่ได้บ่ได้
เอาสามตัวเลยครับท่านผู้ชม วันที่16 กุมภาพันธ์พ.ศ.
อืม
2567ครับ FC คุณยาย270ของเฮาครับงวดมันหันเกือบแตก 3ตัวครับผมตัดเรียนเอา
ตัดเล่นเอา หมุนเอา ถืกอยู่ดอก
5115 1881 8558เนาะครับเนาะ
แค่นั้น
ครับ มีแค่นี้
อืม
ฝันดีได้สิ่งได้ของอยู่บ่คะ
ได้สิ่งได้ของ
คันถ้าได้สิ่งได้ของก็ถือว่าถูกเลขเนาะครับ
ถือว่าถูกตั่ว
ค่ะ
สิมีโชค
คันบ่ฝันว่าบ่ได้หยังนั้น
ครับ
บ่ต้องซื้อเลาว่า
บ่ต้องซื้อครับผมแม่นๆๆ คุณยายเพิ่นหนาวครับอากาศหนาวเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
หนาว อาบน้ำใหม่หนาว
ผม ครับหนาวตอนนี้ก็ร่มๆเย็นๆครับขนาดแดดนั้นยังเย็นซุยๆครับ
ลมเย็น อืม
นี่แหละครับท่านผู้ชม
ซื้อตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้เลย
อืม
ครับ ครับผมกับบ่มีแนวสิถามคุณยายเนาะครับเนาะก็มีซ้ำนี่ครับก็ขอ
ส่ำนี้ล่ะ
กราบขอบพระคุณคุณยาย270ของเฮาหลายๆครับที่ให้แนวทางดีๆครับกราบขอบพระคุณครับคุณยายครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณยาย270ขอบคุณค่ะ
เป็นตัวเก่าครับ FC เป็นตัวเก่าครับผมเนาะครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำไปเด้อครับไปรับชมเมืองตัวเลขกันครับ
เก่า
ครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของคุณยาย270ครับ518 518ยังอยู่ตัวเก่าครับ FC งวดนี้บ่พลาดครับเอาเลขไปเสี่ยงแล้วก็ฝันดีเนาะครับ FC เนาะ518กะตัดเลนครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์พศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่1ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ แต่อย่าเพิ่งไปไสครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ